สวัสดีครับ นี่จะเป็นการบันทึกรายการค้าของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าห้าสี่ ปรับปรุงคลังรับคลังจ่าย ของย่อยที่ ห้า นะครับ คือปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่ายเข้ากำไรสุทธิครับ ขณะนี้เราอยู่กันที่เมนูหลักนะครับ จากนั้นไปที่ระบบบัญชีเยกประเภทครับ กด Workflow เลือกปิดบัญชี สมุดรายวัน จี เจ สมุดรายวันทั่วไป กดโอเคครับ จากนั้นกด เอฟ สาม เพื่อเพิ่มรายการ วันที่เปลี่ยนเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ จะเห็นว่าโปรแกรมก็จะทำการรันข้อมูลมาให้ คือ วันนี้เป็นวันปิดบัญชีงวดแล้ว สามารถลงรายการได้ประเภทเดียวกับ ไทป์ สี่ รายการปิดบัญชีกดโอเคครับ ต้องการปิดบัญชีถึงเดือนที่หนึ่งปีสองห้าห้าสี่ กดโอเคครับ ต้องการปิดบัญชีคือปิดบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายครับ เลือกตัวเลือกที่ห้า โปรแกรมก็จะทำการรันข้อมูลมาให้โดยอัตโนมัติ การบันทึกบัญชีคือ ขายสด หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย ขายเชื่อ แปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อย สินค้ารับคืนและส่วนลด สองหมื่นห้าพัน ซื้อเชื่อ ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย ต้นทุนขาย หกพันห้าร้อย เงินเดือนและโบนัสพนักงาน สี่หมื่น ค่าจ้างและค่าบริการ หนึ่งหมื่น ค่าน้ำประปา สองพันหนึ่งร้อย ค่าไฟฟ้า สามพันหนึ่งร้อย ค่าโทรศัพท์ สอง หนึ่งพันสองร้อย เงินสมทบกองทุนประกันสังคม สองร้อย บาท ค่าเสื่อมราคาเครื่องคอมพิวเตอร์ เก้าร้อยสิบเจ็ดจุดสองหก กำไรสุทธิประจำปี สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ดจุดสองหก จะเห็นว่าฝั่งเดบิตและเครดิตเท่ากันคือจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าร้อยสิบเจ็ดจุดสองหก ยอดกำไรสุทธิประจำปีอยู่ฝั่งเดบิต สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสิบเจ็ดจุดสองหก นั้น เป็นยอดขาดทุนเนื่องจากเป็นยอดที่อยู่ฝั่งเดบิตครับ จากนั้นกด เอฟ สิบ เพื่อบันทึกครับ ให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้กด Yes ครับ กดออกครับ ยกเลิกการแก้ไข กด Yes กด Escape ครั้งครับ Cancel จากนั้นก็จะจบรายการค้าของวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าห้าสี่ ย่อยสี่เพียงแค่นี้ครับ